ราคาทองคำวันที่4 พฤศจิกายน 2568 17:11 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับ ลดลงนะครับ50บาทโดยทองคำแท่งรับซื้อ 61,350 บาทขายออก 61,450 บาททองรูปพรรณรับซื้อ 60,124 บาท56 สตางค์ขายออก 62,250 บาทมีการปรับ14ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งที่1ปรับลดลง100บาทครั้งที่2ครั้งที่3ปรับเพิ่มขึ้นอย่างละ50บาทครั้งที่4 5 6 7 8ปรับลดลง ครั้งละ50บาทครั้งที่9 10 11 12 13ปรับเพิ่มขึ้นครั้งละ50บาทครั้งที่14ปรับลดลง50บาทภาพรวมปรับลดลง50บาทขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย